สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria ซึ่งในวันนี้เนี่ยทางเกม Creature of Sonaria เขาได้มีการอัปเดตใหม่นะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มตัวละครใหม่ที่น่าสนใจมากๆเข้ามาในเกมด้วยนะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ธีมไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆที่ชื่นชอบทั้งเรื่องของไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์เนี่ยน่าจะชื่นชอบเจ้า Creature ตัวนี้อย่างแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะเรามาดูรายละเอียดแล้วก็วิธีการในการได้รับของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้ไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าจะมีเงื่อนไขแล้วก็วิธีการในการได้รับอย่างไรบ้าง แต่ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะมาดูรายละเอียดมาดูวิธีการในการได้รับของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับในวันนี้เนี่ยทางเกม Creature of Sonaria นะเขาได้มีการอัปเดตนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้ก็เป็นการอัปเดตนะ week ที่ 3 ของกิจกรรม Summer Paradise Event นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาแต่ว่าเจ้าตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นตัวละครของกิจกรรม Summer Paradise แต่อย่างไรนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับได้อัปเดตเข้ามาในรูปแบบของ Artifact Creature นะครับซึ่งอัปเดตเข้ามาในหมวดหมู่ของ Air Artifact นั่นเองซึ่งชื่อของ Creature ตัวใหม่ตัวนี้มีชื่อว่า Mustegaryx นะครับโดยวิธีการในการได้รับเจ้า Mustegaryx เนี่ยเราสามารถรับเจ้า Mustegaryx ได้นะครับจากการแลกซื้อในร้านค้า Artifact Store โดยการกดเข้าไปที่ shop ทางด้านล่างครับแล้วก็กดที่ Artifact สีฟ้าตรงนี้นะครับซึ่งถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเขียนว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับเจ้า Mustegaryx นั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆโดยวิธีการในการที่จะลดราคาของเจ้า Mustegaryx ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ Air Artifact แล้วก็ Storm Artifact นะครับในการลดราคานั่นเองซึ่ง Air Artifact 1 ชิ้นนะครับจะสามารถลดราคาของเจ้า Mustegaryx ได้อยู่ที่ 2% ต่อ 1 ชิ้น ส่วน Storm Artifact นะครับจะสามารถลดราคาได้อยู่ที่ 40%ต่อ 1 ชิ้นนะครับโดยวิธีการในการหาเจ้าตัว Air Artifact และก็ Storm Artifact เนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้นะครับเพื่อนๆส่วนใครนะที่ขี้เกียจไปหานะครับหรือว่าไม่มีเวลาฟาร์มจริงๆ หรือคิดว่ามันยากเกินไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Mustegaryx ได้นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้นะทางเราเนี่ยตอนนี้มี Mustegaryx พร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆและนอกเหนือจาก Mustegaryx เนี่ยนะครับเรายังมี Creature เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับแล้วก็จะมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆ ที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการได้รับเจ้า Mustegaryx นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือต้องใช้ Artifact นะครับในการลดราคานั่นเอง ซึ่งถ้าราคาเต็มของเจ้า Mustegaryx เนี่ยน่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 900,000 เห็ดประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเราไปดูกันที่ค่า status ของเจ้า Mustegaryx กันบ้างดีกว่า โดย Mustegaryx เนี่ยนะครับจะมีค่า HP หรือว่าเลือดนะอยู่ที่ 4,900 แต้ม damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ 300 ค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 90 ระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง Baby สู่ร่าง Elder นะครับอยู่ที่ 1 ชั่วโมงหรือว่า 60 นาทีนั่นเองน้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 1,500 ปอนด์ speed ในการเดินนะครับอยู่ที่ 47 ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 63 แล้วก็ในการบินนะครับอยู่ที่ 30 ซึ่งเจ้า Mustegaryx นะครับจะเป็น creature ประเภท flyer หรือว่าสัตว์ปีกนะครับจัดได้ว่าเป็น creature สาย carnivore หรือว่ากินเนื้อ แล้วก็อยู่ใน tier 5 หรือว่าระดับ huge นั่นเองนะฮะส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Mustegaryx นะครับเขาบอกว่า Mustegaryx เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น creature นะครับที่เป็นนักสะสม โดยเผ่าพันธุ์ของพวกมันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีปีกอันทรงพลังมากๆเลยนะซึ่งพวกมันเนี่ยมาขึ้นชื่อทั้งเรื่องการแย่งชิงของรางวัลหรือว่าโครงกระดูกมากกว่าการล่าเหยื่อหรือว่าอาหารนะครับโดยพวกมันเนี่ยมีของสะสมนะครับต่างๆพกติดตัวไว้มากมายนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของออราทัมนะครับที่แตกละเอียดหน้ากากของไซคารินที่แตกร้าวนะครับรวมไปถึงตราประจำตระกูลวอร์เดนโบราณนะครับเพื่อนๆที่พวกมันเนี่ยมีเอาไว้ครอบครองด้วย โดยสายพันธุ์ของพวกมันเนี่ยนะครับมีความเชื่อว่ายิ่งของสะสมในตัวเนี่ยนะครับมากเท่าไหร่จะยิ่งทำให้พวกมันเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นตามจำนวนของสะสมที่พวกมันมีนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น description หรือว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Mustegaryx ที่ทางผู้พัฒนาเขาได้เขียนเอาไว้นะส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Mustegaryx นะครับจะมีความแตกต่างกันตรงบริเวณส่วนหัวและก็ด้านหลังนะครับซึ่งเพศผู้เนี่ยจะมีกระดูกขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆที่ตรงบริเวณส่วนหัวตรงนี้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ด้วยครับเพื่อนๆส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะไม่มีกระดูกตรงบริเวณส่วนหัวเหมือนกับเพศผู้นะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีกระดูกชิ้นเดี่ยวๆเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียนะครับแล้วก็ในอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับเขาเพิ่มความสามารถให้กับเพศผู้มานะซึ่งเพศเมียเนี่ยยังคงสร้างรังได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าเพศผู้เนี่ยสามารถที่จะสร้างถ้ำหรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยส่วนตัวได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นระบบ Den Building ที่เขาได้เพิ่มเข้ามาใหม่ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงตอนอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Den Building อันนี้กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนำเจ้า Mustegaryx เข้าไปเล่นในเกมกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู gameplay แล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Mustegaryx นะครับว่าจะมีความสามารถและ gameplay เป็นอย่างไรบ้างนะครับและตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเกมกับเจ้า Mustegaryx เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งในร่างวัยเด็กของเจ้า Mustegaryx นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น creature ที่อยู่ใน tier 5นะครับแต่ต้องบอกว่าในร่าง baby หรือว่าร่างวัยเด็กเนี่ยมีขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็กอยู่พอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีค่า HP เนี่ยเพียงแค่ 735 แต้มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Mustegaryx เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ปีกนะครับหรือว่า creature ประเภท flyer นะแต่ว่าเจ้า Mustegaryx เนี่ยยังคงมีความสามารถในการว่ายน้ำที่ถือว่าคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วเอามากๆเลยนะแต่ถึงแม้ว่าจะสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าเจ้า Mustegaryx เนี่ยยังต้องใช้ค่า stamina นะครับเพื่อนๆในการว่ายน้ำอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเจ้า Mustegaryx เนี่ยเป็น creature ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันยังคงใช้ ค่า stamina ที่ใช้ในการว่ายน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเจ้า Mustegaryx เนี่ยจะสามารถอาศัยอยู่ในน้ำได้เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นไม่เหมือนกับ creature ที่เป็น all terrain หรือว่า semi aquatic ที่จะไม่ต้องเป็นที่จะต้องใช้ค่า stamina ในการว่ายน้ำนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะว่ายน้ำได้รวดเร็วนะครับเพื่อนๆแต่ก็อยู่ได้เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นและที่สำคัญนะครับเจ้า Mustegaryx เนี่ยยังมีความสามารถ diver ด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งในขณะที่ Mustegaryx กำลังโบยบินอยู่บนท้องฟ้านะครับถ้าหากว่าพุ่งลงน้ำไปเนี่ยเจ้า Mustegaryx จะสามารถพุ่งตัวใต้น้ำได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่า Mustegaryx นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น creature tier 5นะแต่ผมต้องบอกว่าในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยเจ้า Mustegaryx เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการล่าเหยื่อสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอาจจะล่าเหยื่อที่เป็น NPC ตาม map ได้ทั่วไปเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Mustegaryx นะครับไม่จำเป็นที่ต้องล่าเหยื่อเองก็ได้นะเพราะว่าเจ้า Mustegaryx มันมีความสามารถกระเพาะเหล็กหรือว่าความสามารถ Iron Stomach ติดมาด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นในร่างวัยเด็กเนี่ยเจ้า Mustegaryx ก็ไม่จำเป็นที่ต้องล่าเหยื่อเองเลยก็ได้นะสามารถที่จะกินซากเนื้อหรือว่าซากสัตว์นะครับเป็นอาหารเพื่อเอาชีวิตรอดในร่างวัยเด็กได้แบบสบายมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าตัวของมันนะครับจะไม่เหมาะกับการล่าเหยื่อนะในร่างวัยเด็กนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างไรเลยนะครับสามารถที่จะกินซากเนื้อซากสัตว์เพื่อเอาตัวรอดได้อย่างสบายมากๆดังนั้นเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นสาย solo player หรือว่าเล่นคนเดียวนะครับเพื่อนๆสำหรับในร่างวัยเด็กของเจ้า Mustegaryx นี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้ง่ายเอามากๆเลยแต่ว่าอาจจะต้องระวังตัวสักนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะมีนักล่าต่างๆนะครับเพื่อนๆที่คอยเพ่งเล็งเราอยู่เพราะว่าด้วยความที่เป็น creature tier 5นะครับเพื่อนๆก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายนะครับหรือว่าจุดสังเกตได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองสำหรับเจ้า Mustegaryx ในร่างวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรและขนาดตัวนะครับจะใหญ่โตขึ้นสักแค่ไหนนะฮะ และนี่ก็เป็นเจ้า Mustegaryx ในร่างตัวเต็มวัยและก็เสียงร้องของมันนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเสียงร้องของเจ้า Mustegaryx เนี่ยดูเหมือนกับสัตว์ใหญ่ที่มีขนาดยักษ์หรือว่ามหึมาเอามากๆเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Mustegaryx ในร่างตัวเต็มวัยก็ ขนาดตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นนะผมมองว่าขนาดตัวเนี่ยเทียบเท่ากับ creature tier 3หรือว่า tier 4บางตัวเลยนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดที่แบบระดับ Parahexilian หรือว่า creature สัตว์ปีกขนาดใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับถือว่าเจ้า Mustegaryx เนี่ยอยู่ใน creature ระดับกลางละกันแต่ว่ามีขนาดของปีกที่กว้างแล้วก็ยาวออกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าขนาดตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนั่นเองซึ่งผมต้องบอกว่าในขณะนี้นะครับมีเจ้า Mustegaryx เนี่ยบินเต็มโซนาเรียไปหมดเลยถือว่าเป็น creature ที่ได้รับความนิยมมากๆในขณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆด้วยความที่รูปร่างหน้าตานะน่าสนใจนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น creature ธีมไดโนเสาร์นะครับอย่างที่เรารู้กันนะ Creature of Sonaria เนี่ยอัปเดต creature ธีมไดโนเสาร์เข้ามาทีไรนะครับตัวนั้นเนี่ยก็จะต้องบูมตลอดเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นพวกกีรูดัสนะครับมอโตแรกหรือว่าซาโคซิลิสอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับบูมทุกตัวเลยรวมไปถึงเจ้า Mustegaryx เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเป็น creature ธีมไดโนเสาร์แล้วก็บูมอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเขาไปเล่นในโซนาเรียเนี่ยจะมี Mustegaryx เนี่ยบินเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะฮะก็ถ้าใครที่เอาเจ้า Mustegaryx เข้าไปเล่นในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะฮะเรามาดูกันที่รายละเอียดของเจ้า Mustegaryx ในร่างตัวเต็มวัยนี้บ้างดีกว่านะเพื่อนๆซึ่งในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยจะมีค่า HP นะครับจากเดิมในร่างวัยเด็ก750 แต้มใช่ไหมในร่างตัวเต็มวัยนี้นะครับจะมีค่า HP เนี่ยอยู่ที่ 4,900 แต้มเลยนะเพื่อนๆก็เยอะขึ้นมาพอสมควรเลยและพลังโจมตีนะครับก็จะมีอยู่ที่ 300 damage เลยซึ่งไม่พอนะเจ้า Mustegaryx เนี่ยยังมีความสามารถ First Strike อีกด้วยนะเพื่อนๆซึ่งในการโจมตีครั้งแรกของเจ้า Mustegaryx เนี่ยก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับโดยในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยแน่นอนว่าค่า HP เพิ่มขึ้นนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นขนาดตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับก็จะตามมาด้วยการเคลื่อนที่ที่ช้าลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นขนาดตัวใหญ่ขึ้นนะก็ทำให้ Mustegaryx เนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงความช้าลงในที่นี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่ามันช้าลงค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะช้าขนาดนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าด้วยความที่ขนาดตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากสักเท่าไหร่นะถือว่าเป็น creature ในระดับกลางแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Mustegaryx เนี่ยค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็น creature ที่มีค่า stamina ค่อนข้างน้อยอีกด้วยซึ่งใช้ความเหนื่อยหรือว่าค่า stamina ในการ take off หรือว่าในการบินเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้เจ้า Mustegaryx นะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่บินได้ในช่วงสั้นๆเท่านั้นแล้วก็ในการว่ายน้ำเนี่ยก็ยังสามารถว่ายน้ำได้ในระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้ว Mustegaryx เนี่ยมันเป็น creature ที่ไม่ค่อยสุดสักทางสักเท่าไหร่เลยนะเพื่อนๆต้องมองว่ามันเหมาะกับการอยู่บนพื้นดินมากกว่านะเพราะถึงแม้ว่าเราจะบินไปบนอากาศเนี่ยมันก็บินได้แป๊บเดียวจริงๆนะมันใช้ค่า stamina ได้เปลือง มากๆ และถึงแม้ว่าเราจะทำการร่อนอยู่บนอากาศเนี่ยค่า stamina ของเจ้า Mustegaryx มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยมันทำให้เราบินได้แบบในระยะทางสั้นๆจริงๆนะแล้วก็ในการว่ายน้ำก็ยังคงต้องใช้ stamina อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Mustegaryx เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับการอยู่บนพื้นดิน หรือว่าอยู่บนที่สูงมากกว่าการบินไปยังสถานที่ต่างๆ หรือว่าการไปอาศัยอยู่ใต้น้ำซะมากกว่าเนี่ยครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนว่าในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงใช่ไหมฮะแล้วก็บินได้เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยทำให้เจ้า Mustegaryx เนี่ยนะครับเพื่อนๆล่าเหยื่อได้ค่อนข้างลำบาก แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจริงๆแล้ว Mustegaryx มันเป็น creature ที่ไม่ได้ออกแบบมาให้เหมาะกับการล่าเหยื่อนะครับเพื่อนๆมันเป็น creature ที่เน้นกินซากหรือว่ากินเนื้อเน่ามากกว่านะครับดังนั้นใครที่ชื่นชอบ creature ประเภทนักล่าเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเจ้า Mustegaryx สักเท่าไหร่นะ Mustegaryx มันเป็น creature ที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการแบบกินซากนะครับแล้วก็แบบรักสงบอะไรประมาณนี้มากกว่าการออกไปล่าเหยื่อมากกว่านะครับเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆที่ชื่นชอบ creature ประเภทแบบว่าเล่นชิลๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปล่าเหยื่อหรือว่าหาอาหารด้วยตัวเองเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับเจ้า Mustegaryx มากๆเลยทีเดียว ซึ่งจุดเด่นของเจ้า Mustegaryx ก็คือตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆด้วยความที่เป็น creature ที่ไม่ต้องหาอาหารด้วยตัวเองนะครับทำให้มันเป็น creature ที่เล่นได้ง่ายชิลๆนะครับเพื่อนๆแบบว่ากินซากเนื้อซากสัตว์เพื่อเอาชีวิตรอดก็ได้ และที่สำคัญจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้า Mustegaryx ก็คือรูปร่างหน้าตาของมันนั่นเองนะครับด้วยความที่เป็นนกนะที่มีขนาดกลางนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเป็นธีมไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Mustegaryx เนี่ยมันได้รับไอเดียในการออกแบบตัวมันขึ้นมาจากนกไดโนเสาร์สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Hatzegopteryx นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆที่ชื่นชอบ creature ประเภทไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้เนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับเพื่อนๆแล้วก็เหมาะกับเจ้า Mustegaryx เอามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Mustegaryx กันบ้างดีกว่าว่าเจ้า creature ตัวนี้มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect ก่อนละกันความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Charge Throw นะครับซึ่งความสามารถนี้นะครับในขณะที่เจ้า Mustegaryx กำลังวิ่งอยู่เนี่ยก็จะมีหลอดชาร์จขึ้นมานะครับซึ่งจะทำให้เจ้า Mustegaryx เนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้ในขณะที่มันกำลังวิ่งอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆความสามารถที่ 2 คือความสามารถ Frosty นะครับซึ่งในขณะที่เจ้า Mustegaryx เนี่ยอาศัยอยู่ในฤดู winter หรือว่าฤดู famine นะครับเจ้า Mustegaryx เนี่ยจะได้รับ buff นะครับที่จะทำให้มันเนี่ยหิวนะครับแล้วก็กระหายน้ำช้าลงนะแล้วก็ได้รับ buff ในการฟื้นฟูค่า stamina เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับความสามารถต่อมาเป็นความสามารถ Diver หรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวใต้น้ำนั่นเองซึ่งในขณะที่เจ้า Mustegaryx กำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะครับแล้วมันเนี่ยนะครับพุ่งตัวลงมาใต้น้ำเนี่ยก็จะทำให้เจ้า Mustegaryx สามารถพุ่งตัวใต้น้ำได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับซึ่ง Mustegaryx เนี่ยสามารถพุ่งตัวได้ 3 วินาทีเลยนะต่อมาเป็นความสามารถ Injury Attack นะครับซึ่งศัตรูที่โดนเจ้า Mustegaryx โจมตีเข้าไปนะครับก็จะติดสถานะ Injury อยู่ที่ 3 แต้มนั่นเอง แล้วก็ต่อมาเป็นความสามารถ Quick Recovery หรือว่าความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งในขณะที่เจ้า Mustegaryx เนี่ยโดนโจมตีอย่างรุนแรงเข้ามานะครับจะทำให้ร่างกายของเจ้า Mustegaryx เนี่ยนะครับตอบสนองแล้วก็สูบฉีดอย่างรวดเร็วนะจะทำให้ Mustegaryx เนี่ยสามารถฟื้นฟูค่า HP หรือเลือดเนี่ยได้อย่างมหาศาลเลยนั่นเองก็จะทำให้ Mustegaryx เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็วเอามากๆเลย ต่อมาเป็นความสามารถ Block Injury หรือว่าต้านทานสถานะ Injury 45% Block Poison หรือว่าต้านทานสถานะ Poison หรือว่าติดพิษเนี่ยอยู่ที่ 60% Block Frostbite นะครับหรือว่าสถานะหนาวเย็นอยู่ที่ 50%แล้วก็ Block Bleed หรือว่าต้านทานสถานะ Bleed อยู่ที่ 40%นะครับต่อมาเป็นความสามารถ Agile Swimmer หรือว่าความสามารถที่จะทำให้ Mustegaryx เนี่ยอาศัยอยู่ใต้น้ำได้นานกว่า creature ตัวอื่นนะครับก็จะทำให้เจ้า Mustegaryx เนี่ยได้รับค่าออกซิเจนเพิ่มขึ้นนะในขณะที่มันเนี่ยอาศัยอยู่ใต้น้ำนะครับเพื่อนๆจะทำให้มันดำน้ำได้นานกว่า creature ประเภทพื้นดินหรือว่าประเภท flyer ตัวอื่นนะครับและต่อมาก็คือความสามารถไฮไลท์ของเจ้า Mustegaryx เลยก็คือความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถกระเพาะเหล็กนะครับที่จะทำให้ Mustegaryx เนี่ยสามารถที่จะทานเนื้อเน่านะครับหรือว่าซากสัตว์ได้โดยที่ไม่ติดสถานะใด ๆ เลยนะครับเพื่อนๆและสุดท้ายก็คือความสามารถ First Strike นะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยในขณะที่ Mustegaryx ทำการโจมตีใส่ศัตรูครั้งแรกนะครับจะทำให้ Mustegaryx เนี่ยได้รับ buff ในการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 20%ด้วยนะครับจากเดิมที่มี damage อยู่ที่ 300 damage นะครับเพื่อนๆก็บวกเพิ่มไปอีก 20%นะครับในการโจมตีใส่ศัตรูครั้งแรกนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้นะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Grab หรือว่าความสามารถในการคาบศัตรูเอาไว้ที่ปากนะครับแล้วก็ความสามารถที่ 2 คือความสามารถ Egg Stealer หรือว่าความสามารถในการขโมยไข่จากรังของ creature ตัวอื่นนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Mustegaryx หรือว่าเจ้านกไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมบอกไปนะ Mustegaryx เนี่ยมันเป็น creature ที่อาจจะไม่ได้เน้นในการล่าเหยื่อหรือว่าการต่อสู้นะครับแต่ว่า Mustegaryx เนี่ยเป็น creature ที่เหมาะกับการแบบว่ากินซากเนื้อซากสัตว์เล่นชิลๆเล่นสงบสงบหรือว่าสามารถขโมยไข่จากรังของศัตรูนะครับเอามากินเป็นอาหารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับการล่าเหยื่ออะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆก็เป็น creature ที่ขึ้นชื่อทางด้านการเป็นหัวขโมยหรือว่าการกินซากอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันสำหรับเจ้า Mustegaryx ตัวนี้ผมก็มองว่าเป็น creature อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะทางด้านการเล่นแล้วก็รูปลักษณ์ของมันนั่นเองนะครับเป็น creature ไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวที่ได้อัปเดตเข้ามาใน Creature of Sonaria ในวันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรานะลองเอาเจ้า Mustegaryx ไปลองต่อสู้กับ creature ประเภทสัตว์ปีกตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า Mustegaryx เนี่ยมันจะต่อสู้กับ creature ตัวไหนได้บ้างนะครับจะสามารถเอาชนะ creature สัตว์ปีกตัวไหนได้บ้างนะครับเพื่อนๆยังไงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมเอาไว้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันหากชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ